นี่นะครับเราอยู่กันใน rov นั่นเองนะ แต่ว่าแป๊บนึงแป๊บนึงเปลี่ยนโหมดก่อนเปลี่ยนโหมดก่อน เออ มันต้องหน้าจอแบบนี้ป่ะ แบบนี้มันจะ แบบนี้มันดูคุ้นๆกว่านะ แบบเมื่อกี้มันดูแปลกๆอะ <laughs> แต่ละข้อความในแชท rov แชทโลกโคตรแปลกประหลาด เอามาต่อกันกับ Carano นะ จากครั้งที่แล้วที่เราเล่นไว้กันอยู่ที่ เอ่อ โกสามนะครับ รอบนี้จะมาทำการหมุนวงล้ออีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการเล่น Carano นะ มาดูว่าเราจะได้สีอะไรนะครับ กฎกติกาเหมือนเดิมนะครับ ได้สีไหนเล่นสีนั้นนะครับ บอกกันนะว่า เล่นไม่เป็นเล่นไม่เก่งนะครับ เพราะงั้นดูเพื่อความสนุกนะ อย่าคิดมากนะครับ บางคนแบบผมกลัวบางคนที่เล่นเป็นอะเราดูแล้วรู้สึกขัดใจที่ว่าเอ้ยทำไมเล่นอย่างนู้นอย่างนี้ จะบอกนะผมไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ไม่เคยขึ้นคอนในโหมดนี้มาก่อนด้วย เนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่จะได้ขึ้นคอนด้วยตารางที่โคตรงง เออ ถ้าผมขึ้นคอนได้ก็คือ ผมยังอึ้งเลยนะ เออ อ่ะ โอเคนะครับ สีแรกนะครับที่เราทำการสุ่มนะ เราได้มานะครับก็คือสีม่วงนะ ทางด้านของสีม่วงเนี่ยมันก็จะมี มีไม่เยอะหรอกสีม่วงอะ ถ้าผมจำไม่ผิดอะ <laughs> สีม่วงจะมี Shadow Hand นะครับ Ninja Norman นะ สีม่วงเนี่ยเราเคยเล่นกันไปแล้วนะครับ ในนี้นี่ผมรู้สึกว่ามีสีไหนที่ผมยังไม่ได้เล่นบ้างวะ สีชมพูเนี่ยผมได้ค่อนข้างบ่อยนะครับ เล่นค่อนข้างบ่อยเลยนะ สีที่ยังไม่ได้เล่นนะครับ ก็จะมี สีส้มมั้ง เอาสีส้มเล่นแล้วนะ สีเหลืองเล่นแล้ว สีฟ้าเล่นแล้ว สีเขียวเล่นแล้วหรือยังวะ จำไม่ได้ปะ เราได้สีม่วงก็ทำการหาห้องไปเลยนะครับ ระหว่างนี้ ก็รอกันไปก่อน มันหาห้องนานนะ เพราะงั้นเราไม่ต้องไปสนใจนะครับ ขอตัดไปตอนที่เจอห้องเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าโหมดเนี้ยเป็นโหมดที่อยู่กับ rov มานานมากๆ แต่คนเล่นค่อนข้างน้อยนะครับ ทั้งๆที่ rov ทำมาตั้งนานแล้วนะ แต่ก็ยังเล่นน้อยกันอยู่อ่ะ เออ มันไม่สนุกยังไงหรือเปล่า ทำไมคนถึงได้เล่นกันน้อยนิดเดียว รอบนี้ต้องบอกว่าเจอคนหมดเลยนะครับ ไม่มีบอทเลย ปกติเราจะโชคดีนะครับ ที่ว่าเจอบอทนะ มันก็จะเล่นง่ายนะครับ พอเจอคนแบบนี้เนี่ยค่อนข้างเล่นยากนะครับ สีม่วงนะครับ รอบนี้ใส่ไอเทมได้บวกหนึ่งนะ สีม่วงเปิดมาได้ฟอเรนนะครับ ได้ ไวโอเอมิลี่นะครับ แล้วก็ hayate นะ ฟอเรนนะครับ เอมิลี่นะ ไวโอนะครับ เปิดเผ่านอร์แมนนะ โอเค แล้วก็ลุ้นของชิ้นแรกนะครับว่าได้อะไร ฟลอเรนติโนบอกก่อนว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะครับในโหมดนี้ เนื่องจากว่าความเสียหายจริงที่มันมีนะครับ มันเลยทำให้ตัวมันนั้นค่อนข้างเก่งสุดๆเลย ไม่รู้จะให้ใครนะครับ ให้ฟอเรนไปแล้วกัน สีม่วงคือนอร์แมนนะครับ ดูก่อนบ้านอื่นเขาเป็นไง โอ้ บ้านนี้โชคดีเนาะ ได้ สองดาว โอ้ อันนี้ hayate สองดาว แม็กสองดาว ของเราได้ฟอร์เรนนะครับ น่าจะยังพอสู้ได้นะ ต้นเกม เดี๋ยวลองดูกันครับ ไหวไม่ไหวมาลุ้นกัน แทงไหมโอเคฟอร์เรนแทงนะครับ ถ้าฟอร์เรนได้แทงเราไม่ตายเนี่ย บอกเลยว่าเกมนี้เราชนะนะครับ โอเคฟอร์เรนแทงแล้วฟอร์เรนตายนะครับ ไม่ไหวอ่านี่ขนาดลาสเขาใช้แค่ Rank Breaker นะ แต่ว่าลาสเขาสองดาวนะครับ ไม่ตายซะงั้น โอเค มันแพ้แล้วเราปล่อยนะ ไม่ต้องคิดมากนะครับ ปล่อยแพ้ไปได้เลย หลังจากทำการตี creep นะครับที่ wave ห้านะทุกคน แล้วก็ลุ้นของใช่ไหม เพื่อจะได้ดูว่าเราเนี่ยจะได้ของอะไรนะครับ ก็ดูครับได้เกราะมาเชียวบรอสเออ ก็ข้อดีก็คือลดความเร็วโจมตีนะครับ ของศัตรู ไม่รู้ว่าเป็นข้อดีจริงๆหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเป็นข้อดีจริงๆหรือเปล่า เรามีเวเลสแล้วก็อันนี้นะที่สามารถเล่นได้นะครับ เก็บไว้ก่อน อันนี้ผมเอาซื้อมาเลยก็ได้ไบโอสองดาวนะครับ ลุ้นกันครับไหวไหม เล่นยากอย่างนี้ ฟลอเรนติโนเขาเด้งเลือดนะครับ แทงฟลอเรนผมตายเลย อาจจะไม่ชนะนะครับ แต่ว่าพอสูสีได้อยู่ โอ้ชนะเว้ย <laughs> นึกว่าจะไม่ชนะครับ โอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ครับ แล้วเราก็จะตอนแรกว่าจะลุ้นของสักหน่อยนะ ให้ของออกดีๆสักหน่อยนะ แต่ว่าดูทรงแล้วไม่น่าได้นะ ผมจะซื้อเวเลสอีกสักตัวนะ แล้วก็อาจจะลองเอาตัวของ Shadow Hand ขึ้นดูนะ อยากรู้ว่ามันเก่งแค่ไหนนะครับ คือไม่เคยไม่เคยเล่น Shadow Hand สักครั้งนะครับ ไม่รู้ว่ามันเก่งไม่เก่งนะ ส่วนใหญ่เล่นแต่สายอื่นนะครับ ต่อไปเราจะหาทางด้านของอลิสนะครับ แล้วก็แอนเนตนะครับ สองตัวนี้ก็เป็น combo ได้ทั้ง Norman แล้วก็ support นะครับ ส่วนเทนนี่เก่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันแพงไปหน่อยนะครับ หายากนะ โอกาสจะออกได้ก็ต่อเมื่อกระดานเราถึงเลเวลเจ็ดขึ้นไปนะครับ เป็นการ์ดระดับทองนะครับ ออกยาก ฟลอเรนติโนฝั่งตรงข้ามดูว่าของพี่แกแบบเป็นอันนี้หมดเลย ดูดิ ของเขาดีกว่านะครับ ตีแล้วเด้งมานะ ของเราต้องโดนโจมตีก่อนถึงจะเด้งนะครับมานะ โอ้ นึกว่าจะแพ้นะ แต่ว่าอู้รอดมาได้ครับ ใจหายแวบเมื่อกี้นะ ตอนแรกคิดว่าแพ้แล้วนะ แต่ว่าโอเค ยังพอได้ยังพอได้ ยังพอรอดได้นะครับ เอ้า กระดานผมไม่รีทุกคน ชิปหายแล้ว กระดานผมไม่รี อันนี้เวเลสใช่ไหม แล้วเรามีฟอเรนนะครับ เอาฟอเรนไว้ แอนเนตไว้นะครับ tulen สองดาวครับ เอา combo กับ airi นะครับ ได้แอสซัสซินครับ ลุ้นกันอีกรอบนะครับว่าเราจะชนะไหมโอ้ เจออันดับสองครับ อย่างนี้เล่นยากนะ อันดับสองโหดมากเนี่ย combo พี่แก โอ้ย เดี๋ยวพอได้ครับ ตอนแรกนึกว่าจะแพ้นะ ไวโอนี่ ulti ทีเดียวตายแรงเหมือนกันนะเนี่ย ทำไปเล่นไปครับ แอนเนตมาครับ เราอยากได้ เอ่อ airi ครับ เออเราไม่ได้ โอเค นอร์แมนรู้สึกจะเปิดเราไปต้องหกนะครับ ตอนนี้ขาดแค่อาริสตัวเดียวนะ นอร์แมนครบหกวางได้เลยนะครับ ต่อไปอัพกระดานยาวนะครับ ตอนนี้ เจอฟลอเรนติโนบ้านนี้กันนะครับ โอ้โห รอบนี้ฟลอเรนติโนเขาเอาเอาเรื่องว่ะ ชนะเราไปได้นะครับ ยังไหวอยู่ไหม โอ้ยยังไหวอยู่วะผมคิดว่าจะแพ้นะ หรือว่าไม่ไม่ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ แต่แรกคิดว่าไม่ไหวครับ โอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวระหว่างนี้เราทำการหาตัวก่อนครับ แล้วก็ค่อยมาดูกันอีกทีนะว่าเราจะจัดทีมออกมาเป็นประมาณไหนรูปแบบ แต่ผมคิดแล้วแหละว่ายังไงก็ต้องนอร์แมนนะครับ เพราะว่าสีม่วงเนี่ยนอร์แมนมันเก่งนะครับ Shadow Hand กับ Ninja เนี่ยมานำมาไว้แค่ combo นะครับ หลังจากผ่าน wave ที่สิบไปนะครับ มันจะต้องทำการตีคีใช่ไหมครับ เพื่อลุ้นของนะ ซึ่งผมก็ลุ้นแล้วก็ได้ Critical มา Critical มันสำหรับผมนะ ผมไม่รู้คนอื่นคิดยังไง แต่สำหรับผม ผมว่ามันยังไม่โกง มันไม่ค่อยโกงสำหรับผมอะยกเว้นแต่เราจะเล่น Assassin Assassin โกงจริง ถ้าสมมติว่าใส่ของคริชิ้นนี้นะ แต่ว่าเราไม่ได้เล่น Assassin ไงรอบเนี้ย ฝั่งตรงข้ามฟลอเรนติโนเขาเปิดก่อน แล้วฟลอเรนเขามีการเวทด้วยนะครับ ถ้าแทงเนี้ยทะลุครับ ไม่ไหววะ โอ้โหดูดิ ฟลอเรนเขายังโกงเลยนะครับช็อตนี้ เป็นตัวแบกฝั่งเขาเลยนะครับฟลอเรน จี บี Tops นะครับฟลอเรนติโนนะครับ แล้วเขาเล่นนอร์แมนเหมือนเรานะ ทุกคนดูดิ ผมแบบสงสัยมากเลยนะ ทุกครั้งที่เราเล่นเผ่าสีอะไรก็แล้วแต่ มักจะมีคนเล่นแบบเราในกระดาน เหมือนแล้วมันจะตัดตัวกัน เวลาเราเล่นตัวเดียวกันในกระดาน มันจะตัดตัวกันนะครับ มันเลยทำให้ลำบาก อย่างนี้ก็ ต้องเจอกันอีกยาวครับ ลำบากแย่เลย เดี๋ยวเราอัพกระดานไปก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าดูทรงแล้วไม่น่าจะชนะได้ เจออลิสเหรอ เอาอลิสลงมาครับ แล้วก็ขายทางด้านของเวเลสทิ้งเลยนะครับ เราคงไม่เล่นแล้วนะครับ Shadow Hand นะ ตอนแรกคิดว่าจะเล่นนะครับ เราไม่เล่นนะ เปลี่ยน เดี๋ยวเอาอลิสมาแล้วก็ดูว่าจะแทนตัวไหนได้บ้างครับ ตอนนี้มันยังเต็มอยู่นะ อัพต้องอัพกระดานขึ้นก่อนครับ ถ้าจะแทนตัวนู้นตัวนี้ ดูดิครับ คนอื่นเขาได้ฟลอเรนติโนดูดิ ได้สมุด ได้เคียว ได้กระทาได้อะไรเงี้ย แล้วดูผมได้อะไร เดี๋ยวบ้า เขาแทงได้อีกรอบนึงแต่ผมแทงไม่ได้ เนี่ย เขาได้สมุดเขียวเขาแทงได้รัวๆแต่ผมแทงไม่ได้ ผมคือดวงดีมากเลยนะ ที่ไม่แพ้เนี่ย <laughs> เล่นเผ่าเดียวกันเนี่ยสามคนแย่งตัวกันนะครับ บอกก่อนนะ <laughs> เนี่ยอย่างตอนเนี้ยผมบอกเลยว่าถ้าผมได้สีแดงตาเนี้ยเล่นง่ายนะครับ เพราะว่าตัวละครสีแดงเนี่ยไม่มีใครเล่นเลยนะครับ ทุกคนตัดทิ้งหมดเลยนะ เลยทำให้ผมเนี่ยสามารถเล่นได้นะครับ เป็นอาริไอรินะครับ ถ้าเกิดผมมั่นใจก็ กดเลยก็ได้ เก็บ mark ไว้ก่อนดีไหมน้อย ผมปล่อยไปแล้วกันไอริน่าจะไม่มีคนเล่นนะดูทรงแล้ว ไม่ต้องล็อกนะครับ เพราะว่ามันคงไม่มีใครเอาไป รอบนี้เจอกับอันดับหนึ่งนะครับ ดูกันรอดไม่รอดนะครับ อย่าลืมนะครับ อันดับหนึ่งครับฟลอเรนติโนครับยังอยู่นะ ฟลอเรนติโนผมติด stun อยู่ด้านหลังนะครับ เล่นไม่ได้นะ โดน yorn พี่แกลูดติด stun อยู่นะครับ ได้ yorn เขาคืนมานะครับ ดูมันแทงครับฟลอเรนติโนผม ดาวเดียวนะอันเนี้ย ของเขาสองดาวนะครับแล้วดูของเขาครับ เปิดมาปุ๊บเขาแทงได้เลยนะของผมเปิดมาปุ๊บยังแทงไม่ได้นะ ชีวิต เอ้ยชีวิตอะไรกันครับเนี่ย โอเค เรายังมีโอกาสอยู่นะเดี๋ยว อัพกระดานให้มันเยอะๆหน่อย จะได้ขึ้นไปเอา ตัวอื่นบ้างนะครับตอนนี้คือโนแมนเนี่ยมันครบแล้วนะครับหกตัว แต่ผมยังอยากได้เทนอยู่นะ ผมก็พยายามอัพ กระดานให้ได้เยอะๆจะได้วางตัวได้นะครับ แล้วก็พยายามหาฟอร์เรนด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่อันดับที่เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ อยู่อันดับห้า จะบวกน้อยมากนะครับถ้าเราแพ้ตอนนี้นะตอนนี้คือเผ่ามันมันทับกันเยอะเกินนะครับนอร์แมนดูดิแย่งตัวกันมากเกินอย่างบ้านนั้นก็มีฟอร์เรนสองดาวบ้านนี้ฟอร์เรนสองดาวอีกบ้านก็ฟอร์เรนสองดาวบ้าน บ้านผมเนี่ยมีฟอร์เรนดาวเดียว เผ่ามันทับกันเกินนะครับแล้วก็ตัวละครมันแย่งกันเกิน เล่นยากครับนี้ อุ้ย อัพอีกรอบดีไหมเนี่ยกระดาษ อัพอีกรอบ แล้วผมจะเอาตัวอะไรลงดี hayate ลงปุ๊บ combo airi ก็ไม่เกิด ค่อยว่ากันอีกทีตาหน้าตาหน้าตานี้ผมน่าจะยังไม่แพ้นะเดี๋ยวรอให้มัน ลองลุ้นดูก่อนมันเอาสไตล์เกิดใส่ใครวะนะเอาใส่คิวเลย เดี๋ยวรอลุ้นดูก่อนครับตานี้น่าจะยังไม่แพ้ เอ้ยไม่ใช่ผู้ผิดยังไม่ตายไม่ใช่ไม่แพ้ผู้ ยังไม่ตายยังไม่ตายเออถึงมันมันต้องตายแหละแต่ว่ามัน เอ้ยมันต้องแพ้แหละแต่มันคงยังไม่ตายนะครับมันน่าจะลดไม่เยอะตอนนี้ โอเคลดเท่าไหร่ เหลือสี่สิบสี่หรือเปล่า กระดานผมขึ้นเวลแปดพอดีนะครับ โอ้โหลดมาเหลือยี่สิบแปดทุกคน เกือบแพ้อะ ลดมาเกือบแพ้นะครับลดมาเหลือยี่สิบแปดจะบ้า เกือบแตกนะครับ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแพ้นะครับเนี่ย มาบ้านนี้เจอใครฟลอเรนติโน่แก โอเคฟลอเรนติโน่เขาแตกนะครับ ต้องรอลุ้นอะ ไบโอเขาตาย โอเคทีนี้เขา warp ลง เลือดเด้งอีก เฮ้ยเลือดไม่เด้งว่ะโอเครอดไปนะครับเกือบแพ้นะ โอเคโอเคโอเคไม่แพ้ไม่แพ้นะครับ โอ้ฟลอเรนติโน่เรา ได้สองดาวแล้ว หลังจากที่อดทนรอมานานนะครับแสดงว่าน่าจะมีคนที่เล่นฟลอเรนติโน่ขายทิ้งหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ยังไม่ขายวะเล่นบ้านบนนอร์แมนมันนิ่งไปแล้วนะครับ เขาไม่ยอมนอร์แมนมาสุดสายนะครับ นิ่งไปแล้ววะ นอร์แมนฝั่งตรงข้ามฟอร์เรน กับของสามชิ้นของเขา เอ้ยของสี่ชิ้นผมลืมไปว่าตอนนี้มันใส่ของได้สี่ชิ้น มาครับจังหวะนี้ฟอร์เรนเข้าไปแทงปุ๊บปุ๊บ โอเคฟอร์เรนผมตายนะ นี่อ่ะตายแล้วก็เกิดมาใหม่ครับ แทง หรือว่าจะได้ เป็นอมตะครับฟอร์เรนฝั่งตรงข้าม เพราะว่าเผ่าของ support แต่ก็ไม่รอดนะครับ ฝั่งเราก็มี support เหมือนกันครับเผ่าเดียวกันนี่ไง เดียวกันเราก็มี support เหมือนกันครับมันจะทำให้สุ่มพันธมิตรป้องกันตายนะ แต่ถ้าได้ support สี่ เป็นอมตะหมดเลยนะครับ <laughs> ป้องกันตายได้พักหนึ่งเลยนะ ค่อนข้างเกรียนนะแบบสำหรับคนที่เคียวไม่ drop นี่เอามาเล่นได้นะเพราะว่าเคียวไม่ drop ใช่ไหมล่ะ เอามาใช้ได้ครับ คิวเลน ไม่จำเป็นอีกแล้ว ไม่น่าจะได้ใช้แล้วครับ ถ้าพูดถึงคิวเลนผมว่าถ้าเกิดสมมติจะเปิดจริงๆนะ ผมว่าผมเอา nakorth ดีกว่า โอเค พอเลนเราได้แทง แทง โอเค แทงสวนกัน พอเลนเราแพ้ แต่พอเลนเรายังกลับมาอยู่ กลับมาอยู่ โอเค เรียบร้อยครับ อันดับหนึ่ง ดูว่าเขาไหลไปด้านไหน support อันนี้ support ทุกตัวนะครับ ของ Dark Make Dark อะไรเนี่ย Dark Maker นะ support ทุกตัวนี้คือเป็นอมตะนะครับ อย่างที่ผมบอก อมตะทุกตัวนะครับ เป็นยากนะอย่างนี้ นี้ wave ที่ยี่สิบนะครับ เดี๋ยวลุ้นของนะครับว่าเราจะได้อะไรนะ โอเค อย่างน้อยได้ ไม่รู้อะไม่รู้อยากได้อะไรตอนเนี้ย แต่ขอพลังงานก็พอ เพราะว่าเรื่องของตัดเลือดนี่ผมยังไม่รู้จะยัดให้ใครดี ตัดเลือดก็มีชิ้นหนึ่งแล้วก็ไม่เป็นไร เอาชิ้นเดียวก็พอครับ ส่วนพลังงานนี่อยากได้ เอามาให้ไบโอมาติ ครับ ขอบคุณมาก <laughs> ไอ้ตาไหนอยากได้ตัดเลือดเยอะๆนะครับ ไม่ ไม่ได้ ตาไหนอยากได้พลังงานนะครับ พี่แกยัดตัดเลือดมาให้ครับ ขอบคุณครับ ที่เราหาใส่พวก skill แรงขึ้นให้กับตัวอื่นก็ได้นี่หว่า วาเลนติโน โอเค มา ดูว่ารอบนี้เจอใครครับ รอบนี้เจออันดับหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าเล่นยากครับอย่างนี้ อันดับหนึ่งตึงนะครับ อันดับหนึ่งฝั่งเราฝั่งนู้นน่ะ โหดนะครับเนี่ย ดูฟลอเรนติโนเขาครับ เฮ้ย หรือผมจะชนะวะ ผมเป็นอมตะ เอ้ยผมมีตายเกิดอยู่ โอเค พอได้ครับ ชนะอันดับหนึ่งได้อยู่ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ดูจากทรง เกมนี้แพ้ครับ ไม่น่ารอด <laughs> เจออันดับหนึ่งเล่นซะแล้วนะครับ อันดับหนึ่งเล่น แบบเราเลย ไอ้ไอ้เนี่ยสายเดียวเรานะครับ ตอนแรกแล้วตอนหลังย้ายนะครับ เล่นเจ้าตัวของเทวนัสกับอะไรนะคลิกซี่นะครับ เปิดมา ulti รัวๆเลยนะ แล้วตอนหลังก็ดูครับนอร์แมนถูกย้ายกันหมดแล้วทุกคนเลิกเล่นนอร์แมนกันหมดเลยนะครับ เพิ่งมาเลิกเล่นตอนท้าย แต่ไม่เป็นไรครับ เราได้อันดับสี่ยังพอได้อยู่ อันดับสี่น่าจะบวกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อันดับสี่บวกอยู่ที่สามสิบเจ็ดนะครับ ก็ยังอยู่โกสามเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่พ้นนะ ไปครับ เดี๋ยวเราทำการหมุนวงล้อกันต่อนะครับ ดูว่าเราจะได้เผ่าอะไรนะครับ มาครับ เดี๋ยวทำการหมุนกันเลยนะครับว่ารอบนี้จะได้เล่นสีอะไร ไม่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 สีเดิมสีเดิม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ สีเหลืองนะครับ รอบนี้โอเคครับ จัดไปครับ สีเหลืองนะ สีเหลืองนะครับ จะมี gunner นะครับ carry แล้วก็ demigod นะครับ ที่เราจะเล่นได้ ผมหาห้องโคตรไวเลยรอบนี้มาเช carry มาครับ hayate ได้ก่อนเลย เปิดมา van ครับ hayate ครับ เก็บได้ carry แล้วอย่าลืมนับลุ้นของด้วยนะว่าของที่ออกจะเป็นอะไร ครับดูดเลือดนะครับ <laughs> นี่ครับ ได้ไวโอมาอีกนะครับไวโอก็เป็นอีกหนึ่งตัวของสายเหลืองนะครับ ที่เราเล่นได้นะไวโอไม่มีนะครับ หวังว่าไม่มีคนเล่น คงไม่มีคนเล่นแบบเรานะ แบบมาเล่น carry หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย พอแล้วนะ ตัด อ้าว โอ้นี่เขาปล่อยแพ้นะครับ น่าจะเก็บตังค์นะครับ น่าจะเป็นช่วงเก็บตังค์ของพี่แกนะครับ ปล่อยแพ้แบบนี้ ลุ้นกันครับ เจอใคร เจอกะเพราหมูกรอบ เอ้า ฟลอเรนติโน่อีกแล้ว น่าจะแพ้ครับ แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ แพ้ไปเลย จุกจุก ต้องหาตัวก่อนครับ เดี๋ยวเราทำการหาตัวก่อน รอบนี้ถึงรอบที่ยี่สิบแล้วนะ มาลุ้นของกันนะทุกคน ตัวละครที่ผมอยากได้ยังไม่ออกนะตอนนี้ ที่ผมอยากได้เล็งไว้สองตัวนะ มีคาเฟนี่นะครับ กับเจเวนนาร์นะครับ เพื่อว่าให้มันได้ carry หกตัว แล้วก็ได้เผ่ากันเนอร์นะครับ แต่ยังไม่ออก <laughs> รอลุ้นก่อน ไม่ออกนะครับ ลุ้นกัน <coughs> โอ้ ได้อยู่นะ ถึงมันไม่ออกแต่ว่า ของของเรานั้นก็ได้อยู่ มีล็อกชิลด้วยนะครับ อ่ะยังไม่ได้อัพตัวเลย กระดานผมก็ยังไม่ได้อัพนะครับ โอ้โห ตัวที่อยากได้ไม่ออกสักอย่างเลยนะครับ แพ้ ก็ได้อันดับสี่แล้วทุกคน <laughs> จบนะครับ คาเฟนี่จริงๆน่าจะออกได้แล้วนะ เพราะว่าผมอัพกระดานมาประมาณพักนึงแล้วนะครับ คาเฟนี่มันเป็นตัวที่ผมอยากได้มากๆ เพราะว่ามันเอามา combo กับสมุดเวทได้แล้วก็ตัดเลือดได้นะครับ แต่ว่าไม่ออกนะ น่าจะไม่รอดแล้วรอบนี้ รอดไหมเอ้ยยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ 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 จะร้อง จะว่า ตัวดีครับยังรอดอยู่ รอลุ้นครับ ผมอาจจะได้คาเฟ่ก็ได้รอบนี้ อ่า นะครับ เนี่ยได้ไบโอได้เทลแล้วนะครับ คาเฟ่ไม่มาเลย ได้เทลแล้วเหรอ ไม่เป็นไรครับ เราลุ้นเอา อย่างนี้เล่นยากนะเนี่ย ผมมีโอกาสแพ้สูงมากๆเลยนะครับ ผมน่าจะแพ้ตานี้แหละทุกคน ไม่น่ารอด เราเคียวด้วยนะครับ ฟลอเรนติโน่เขา อุ้ยยังได้อยู่ อุ้ยยังได้อยู่ไหม อุ้ย โอเค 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 ยังได้อยู่นะครับ มีโอกาสที่เราอาจจะชนะเขาได้ โอเค ถ้าเขาไปเท่ากับผมเหลือเลือดแค่สาม แล้วผม แล้วดูอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งได้คาเฟ่ไปแล้ว ไม่ เอาคาเฟ่ผมไปทำไม ผมอุตส่าห์แบบเล็งคาเฟ่ไปเลยนะครับ แหม พี่แกดันเอาคาเฟ่เราไปอีก โถเอ้ย แหม ตานี้เราต้องใช้คาเฟ่จริงๆนะ เพราะว่าเราได้สายเหลืองนะครับ มันไม่มีอะไรที่จะหยุดยั้งเราได้แล้วตอนนี้ มาครับ คาเฟนี่ อัพกระดานให้ขึ้นเวลเก้าไปเลยดีกว่าครับ ยังไงเราก็จะแพ้แล้วนะครับ อัพไปเลยครับ กระดานเวลเก้ามีอยู่จริง เอาของจากไวโอเลตนะครับ จากใครดีจาก van นะครับ ให้คาเฟ่แล้วกัน ตัวนี้จากไวโอเลตนะครับ ให้คาเฟ่ไปนะครับ ตรงนี้ให้คาเฟ่ไปนะครับ ให้คาเฟ่โดน stun ไม่ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็คาเฟ่มายืนด้านหน้าไว้นะครับ กันเผื่อว่าโดนโจมตี หมดแล้วนะครับ ลุ้นครับ ชนะแพ้ช่างมันครับ จังหวะนี้ โอ้โห ฟลอเรนติโนดันแทงมาพอดีจังหวะโดนคาเฟ่ <gasps> จะหรอ ประเด็นคือฟลอเรนติโนดันแทงโดนคาเฟ่พอดีครับ โอ้โห เอ้า แล้วผมชนะเขาได้ เอ้า พูดดวงดีไปนะน่า เกือบแล้วเมื่อกี้ เกือบแล้วครับ เกือบแล้วเมื่อกี้ เกือบจริงๆ เกือบแล้วเมื่อกี้ครับ ผมตกใจนะ นึกว่าแพ้ ผมอยากได้คาเฟ่แบบ สองดาวอะได้ปะ ขอได้ปะ เพราะผมจะแพ้ละตอนเนี้ย จะแพ้ละ ผมขอได้ปะ คือผมไม่มีจะเสียละตอนเนี้ย ณ จุดๆเนี้ย อย่าให้มัน เนี่ย อันดับเนี้ยมันชอบเอา เนี่ย ฟลอเรนติโนพี่แกจะพุ่งมาตรงเนี้ยแล้วก็แทงเราเรียบร้อย ไอ้บ้านนี้ฟลอเรนติโนแม่ง warp มาข้างหลัง <laughs> ลืมคิดครับลืมคิด ไม่นะ แพ้ ได้อันดับที่ไหนครับ อันดับสาม โอ้ สู้ไม่ได้จริงครับ วอลเลนโหดจริงๆนะ ตอนอยู่กับเราก็อยู่ไม่เต็มสูบนะ ไปอยู่กับคนอื่นนี่อยู่กับเต็มที่เต็มสูบเลยนะ เราการอันดับสองเนี่ยสู้กันพอได้นะครับ แต่ว่าเราสู้อันดับหนึ่งไม่ได้นะ อ่า เสียดายจริงเลย ก็ไม่เป็นไรครับ ค่อยว่ากันอีกที แพ้ ได้อันดับสามนะครับ มาดูว่าอันดับสามนี้บวกเท่าไหร่นะครับ มันน่าจะบวกเยอะอยู่นะ มาแล้วครับ บวกไปหกสิบเอ็ดนะ โอเคครับ ขึ้นมาโกสองนะครับ อ่า ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ทุกคนดูดิครับ อันนี้คือของกันเนอร์นะ เขาใส่เอฟ ใส่อะไรให้ครับ อ่านไม่ออก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย